สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มารีวิวเมรุ ของวัดบ้านนา ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย วันนี้ก็ให้ FC ได้ชมเมรุนะ ก็ไม่มีที่ไหนนะที่มีช่อฟ้านะพี่น้องนะ เมรุที่บ้านสวนก็ไม่มีช่อฟ้า หรือนอกจาก ตัวเมรุนี้ก็ ทำทรงที่สวยมากเลยครับที่ เมรุของวัดบ้านนาทีนี้ ตอนนี้ก็ออกแบบออกแปลน ออกแบบออกแปลนนะมันดีนะฮะ โดยเฉพาะเมรุวัดบ้านนาหลังนี้นะครับ แต่ตัวอาคารเมรุนี้ ก็ยังใช้เตาถ่านอยู่นะท่านผู้ชม นะ ยังใช้เตาถ่านอยู่นะ นี่ก็มารีวิวให้ กับ FC ได้ชมกัน นะก็เป็นจังหวัดสุโขทัยแท้แน่นอน นะ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาสวดหน้าไฟนะครับศาลาสี่ทิศนะครับ นะ ศาลาสี่ทิศเดี๋ยวเราเริ่มเดินรีวิวต่อนะพี่น้องนะ ที่วัดบ้านนาแห่งนี้พี่น้องนะที่วัดบ้านนา วันนี้ ญาติเดินรีวิวนะ แล้วก็นี้เป็นตัวอาคารเมรุ นะคือเมรุเผาศพ นะของวัดบ้านนานะ ก็ ออกแบบได้สวยมากเลยนะพี่น้องนะออกแบบได้สวยมากเลย นะเพราะเมรุวัดบ้านนาแห่งนี้นะครับ นะออกแบบได้สวย นะซึ่งในการ ทำ ก็นี่เป็นศาลาสวดหน้าไฟนะครับสวดหน้าไฟสี่ทิศ นะก็ เป็นสถานที่นี้ก็ นะ ที่รองอัฐินะพี่น้องนะที่รองอัฐิ ที่รองอัฐิ นะ ก็อันนี้อีกหนึ่งหลังครับ อันนี้หนึ่งหลัง นะอันนี้หนึ่งหลัง ของ ในการ ก็คือศาลาสวดหน้าไฟนะครับ คือศาลาสี่ทิศนะของวัดปานา นะ แล้วท่านที่จะมีศรัทธานะครับที่จะสร้างศาลาสี่ทิศนะ อันนี้เป็นโครงเหล็กนะเป็นโครงเหล็ก แล้วก็มีไม้เซอร่าเสริมนิดนึงนะ อันนี้เป็นเจดีย์วัตถุเจดีย์ที่บรรจุอัฐิ ของผู้ตายนะครับ นะ เมรุวัดปนาวันนี้เราขออนุญาตออก YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์ของวัดตันเตี้ยสุโขทัย นี้ก็เป็นศาลาโฆษก ในตอนที่จะทำการทอดผ้าบังสุกุล นะ อันนี้ก็เป็นศาลาหน้าเมรุ ศาลาหน้าเมรุของวัดบ้านนานี่นะพี่น้องนะ นี่ก็จะรีวิวไปได้นะ ก็นี่ดูนี่รถเข็นศพนะเหมือนวัดตันเตี้ยเลยนะ รถเข็นศพนะ หัวพญานาคด้วยนะหัวพญานาค นะหัวพญานาคนะเห็นไหม นะหัวพญานาคในนี้รถเข็นศพของวัดบ้านนานะพี่น้องนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องนะ เมมวัดบ้านนา ก็สร้างมาก็10 กว่าปีแล้วพี่น้องนะ ก็ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อดาเขาก็โครงการอย่างดีนะเมื่อก่อนเมมหลังเก่าเนี่ยอยู่กลางศาลาเนี่ยพี่น้องนะ เมื่อ มาล้างโรงเย็นของคุณพ่อแม่ของพี่เกสรนะทรัพย์สินนะพี่น้องนะ พ่อแม่ของพี่เกสรทรัพย์สินนะ ก็มาที่นี่มาทำที่บ้านนา นะก็ คือทำการฌาปนกิจเมมหลังเก่าครับพี่น้องนะ เมมนี้ก็สร้าง กันมา10 กว่าปีนะก็คงจะทรงเดียวกับเมมวัดฤทธิ์นะพี่น้องนะ แต่ว่ามีแค่สาม นะมีสามทูด้วยกันนะมี แต่เมมวัดบ้านนาเนี่ยนะครับจะมี เขาจะมีช่อฟ้านะ มีช่อฟ้าเนี่ยเขาจะเน้นสวยเลยพี่น้องนะ อาจจะเมมวัดตันเตี้ยนะอาจจะเป็นทรงโบราณนะ เป็นทรงโบราณ นะ นี่เราก็มารีวิวกับเมมวัดบ้านนา ให้กับวิรัก FC ได้ชมกัน นะ นี่เนี่ยก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับนี่เป็นโต๊ะ โต๊ะที่ บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่มาทำการเผาศพ นะโต๊ะนะพี่น้องนะเห็นโต๊ะไหม นะให้ FC ได้ชมกัน นะ สำหรับตอนนี้ก็มาถ่ายทำให้กับ พี่น้อง FC ได้ชมกัน ก็ว่าคือว่าจังหวัดสุโขทัยเราเนี่ย จะมีสิ่งของนี่รถคู่ใจ นะปรากฏยางรั่วพี่น้องนะ ปะไปได้เสียไปได้20 บาทเนี่ยตัวร้ายเนี่ยทำให้เหนื่อยแล้ว นะจักรยานเนี่ยพี่น้องนะ ตัวร้ายทำให้เหนื่อย นี่เราก็มา รีวิวที่ศาลานี้นะครับพี่น้องนะ คงไม่กี่นาทีเพราะว่าถ้านานเกินแล้วก็จะลงไม่ได้นะ นี่เราดูศาลาธรรมสังเวช ครับ เนี่ยนี่โรงเย็นนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นโรงเย็นไหมพี่น้อง นะ โรงเย็นโรงเย็น โรงเย็นวัดบ้านนาครับโรงแรกก็เหมือนกับวัดของตะเคียนเลยพี่น้องนะ โรงเย็นนะพูดถึงโรงเย็น นะ พูดถึงโรงเย็นนะพี่น้องนะ สมัยก่อนนะวัดคลองตะเคียนมีโรงเดียวนะครับเหมือนกันรุ่นเดียวกันนี่แหละพี่น้องโรงเย็นนะพี่น้องนะ เป็นรุ่นเก่าเลยพี่น้องนะโรงเย็นรุ่นโบราณเลย นะ ซื้อเขาซื้อน้องแมงกะพรุนนะ <laughs> น้องแมงกะพรุนนะโรงเก่า นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะโรงเย็นวัดคลองตะเคียนนะพี่น้องนะ ในตำบลบ้านสวนเนี่ยวัดคลองตะเคียนนั้นหนักก็เขาหมดเลยโรงเย็นรุ่นเก่าพี่น้องนะเป็นโรงแช่แข็ง นะเป็นโรงเย็นแช่แข็งนะนอกนั้นก็มีโรงเล็กอีก2โรง นะแต่เบานะครับนะเบา แต่ที่วัดบ้านนาเนี่ยนะครับนะส่วนมากเจ้าภาพก่อตารางกันเองนะฮะ นะส่วนมากเจ้าภาพก่อตารางกันเองโดยเฉพาะโรงเย็นนะพี่น้องนะ เจ้าภาพก่อตารางกันเองนะครับ ที่บ้านสวนเนี่ยผมเนี่ยรับล้างเองหมดเลยนะแต่เป็นวัดคุ้งยางใหญ่วัด หัวฝายวัดตาลเตี้ยนะวัดคลองตะเคียน แล้วก็ วัดขุนช้างวัดยางเอ็นนะตัวนี้วัดขุนช้างกับวัดยางเอ็นผมยังทำแล้วนะพี่น้องนะ เพราะว่า ไอ้ซุปมือเปิบมาแย่งเวลานี้เขาขับไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับนะ ไอ้ซุปมือเปิบไอ้วิศวัตวงเพียงนะครับ เขาเรียกว่าไอ้ตัวรู้ดีเลยพี่น้องนะ มันไม่รู้จักหรอก YouTube อะพี่น้องนะคนชั่วๆเงี้ยนะครับผมไม่อยากว่าออก YouTube เราพี่น้องนะครับ เกรงใจ FC เหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่กระถังน้ำแข็ง ของวัดวนานะครับ นี่เราจะจบตรงกระถังน้ำแข็งนะครับนะ ของวัดวนานะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องวัดตาลเตี้ยสุโขทัยตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย อย่าลืมนะครับฝากกันด้วยนะครับช่องวัดตาลเตี้ยสุโขทัยครับสวัสดีครับ